ก็สวัสดีอีกแล้วนะครับผมวันนี้เจอกับอาจารย์อุคู่ต่อกันแล้วพี่อุพี่อุคู่เที่ยวอะไรครับ
โอ้เก้าสิบเอ็ดครับเก้าสิบเอ็ดครับ
เก้าสิบเอ็ดนะครับผมอาจารย์ป๋องเก้าสิบสองนะครับ
ครับ เอาใครกันเลยนะ
กรุ๊ปเดียวกันเลยครับกรุ๊ปบนกรุ๊ปล่าง
อ๋อกูบอกข้างล่าง
ครับผมก็
ไม่รู้จะรอดไหมครับ
ก็ฝากช่องอาจารย์อุด้วยนะครับผม
ก็คนดูสร้างแรงบันดาลใจครับ
โค้ชอุสร้างแรงบันดาลใจทั้งทั้งเพจ Facebook และ YouTube Channel นะครับผม
โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับผมโอ โอเคครับ แล้วก็อยู่กับพี่อุต่อนะครับผม
โอ้โหเป็นในแมตช์นี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ป๋องครับ
แมตช์เมื่อกี้ก็ สู้เต็มที่เลยครับก็เกือบเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันครับเพราะว่ารอบสองเนี่ยจะได้เจอกับ
โอ้ โอ้ ว่ากันเลย
ทีมชาติไทยเลยครับนิคมวงศ์ศิริครับ
โอ้ ไอ้นี่นี่ตำนานป่ะครับ
ก็อาจจะยังไม่ใช่ถึงกับตำนานแต่ยังหายใจอยู่นะ
ยังยัง อ๋อ ยังหายใจอยู่ <laughs> แต่หาตัวยากนะครับนิคมอะครับ
ครับผมผมจะ
โอ้ถ้าได้เจอนี่มันหมูเป็นเป็นเป็นบุญมากนะครับอาจารย์บอกอ่าบนมืออ๋อ
เป็นบุญ เป็นบุญมือ จริงๆมันไม่ได้เจอง่ายนะครับทีมชาติแต่ผมเจอเคยคู่บัดดี้เข้าไปแล้วธนัทผมเคยเจอไปสองรอบแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พี่พี่พี่ธนัทเคยไปที่ยิมสปินนิ่งสตาร์ด้วย
อ๋อ อ๋อ
พี่เกียร์ผมแต่ผมสี่ศูนย์เลยจัด
สุดยอด
<laughs> วันเดียว พี่อู้เป็นไงตีปองอยู่ไหนตอนนี้
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ตีทำงานเดียวครับนี่มาออกกำลังกายเลยครับครับ
อ๋อ อ๋อนี่คือแบบมาพบปะสังสรรค์
สันใช่ครับอ๋อ
สังสรรค์หรือยัง
ยังเลยครับ <laughs> ก็
โอเค เป็นไงฝากอะไรไหมฝากอะไรถึงน้องๆ
ฝาก
เอฟ ซี พี่อุ๊
อ๋อฝาก เอฟ ซี ใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับเกมกำลังใจกำลังใจให้ครับเล่นปิงปองให้สนุก
อ่า ครับ ครับผม
ใช่ครับ
ดีเลยครับ
เล่นปิงปองสนุกครับถ้าเล่นปิงปองสนุกแล้วเราจะมีความสุขมากขึ้นโอเค โอ้โหสุดยอด
โอเค <laughs> เราจะได้เจอกันไหมเนี่ย
ยังไม่รู้ อนาคตไม่แน่นะครับอาจารย์ป๋องครับ
เออเออคนเมื่อกี้ใคร
ไม่รู้เด็กไม่รู้เหมือนกันเหรอใช่ครับ
เราชนะไปพี่เจอใครอีก
ชนะไปก็เจอเด็กมอทนมั้ง
เหรอ
เหนื่อยเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
อ๋อเจอออมเหรอ
อ่าเจอออม
ข้างล่างผมใครไม่รู้ผมผมดูแค่นิคมคนเดียว
ไทม์ไทม์ไทม์ก็เก่งเยาวชนทีมชาติเออไทม์มามายังทำมายัง
อ๋อผมดูไทม์เออใช่ใช่ เคยเคยเจอไทม์ครั้งหนึ่งแล้ว
อ่าอ่าเป็นไงบ้างครับ
ได้ได้มาเซตหนึ่ง
อ๋อ
เซตเดียวก็พอใจละ
โอเคโอเคครับ โอ้กล้องนี่ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้นะครับ
อ่า สีสันสดใสดีหน้าตาดีนะครับ
ถ้า ถ้า ถ้ามีเงินก็จะซื้อใหม่ครับ
เฮ้ยทำไมครับอาจารย์หมอครับ
ไม่ไม่ไม่ทำไมมันไม่มีเงินไงตอนเนี้ย <laughs> เงินไม่มีนะครับ
<laughs> อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวรอคู่แข่งขันนะครับผมเจอนิคมวงศ์ศิริครับตอนนี้รอ เข้ามาอยู่แต่ บอกตามตรงก็คือ
อยากเจอมาก
อยากเจอมากเพราะหาหาหาตัวยากมากเลย
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เขาเป็นทีมชาติด้วยนะครับเป็นเป็นไอดอลผมในวัยเด็กนี่ผม
อ่า ทีมชาติ
ผมจำกล้องหูเลยธนัทนิคมเขาเรียกอย่างนี้เนาะใช่ไหม
อ๋อ อะไรอ๋อนิคมมันเป็นรุ่นน้องผมเลยนะครับ
ใช่
เออ เด็กรุ่นน้องแล้วใช่นิคมเป็นน้องผมครับ
โอเค
อืมโอเค
เอาเดี๋ยวรอว่านิคมวงศ์ศิริจะมาไหม
จะมาไหมโอเคคอยติดตามชมครับ
โอเค อาจารย์ธนนอาจารย์ธนงประกาศเรียกแล้วครับผม
อ่าตามหาตัวนิคมนะครับตอนนี้
ครับผม ครับผมเรียกสองรอบแล้ว
อืมแล้วสองรอบแล้ว
โอเค เดี๋ยวรอนิคมมานะครับผมนี่คุยกันชิวๆไปก่อนนะครับผม
ได้ครับผม
มีโอกาสจะได้เจอกัน
ได้เจอกัน
ผมต้องเจอน้องทามก่อนแน่เลย
เออน้องพามน้องพามอยู่ข้างล่างครับ
โดน ผมว่าโดนน้องทามก่อนแล้วแหละเขางานดีนะครับ
<laughs>
โอเคครับผมโอเค
โอเคเจอกันครับ สวัสดี
ครับและแล้วผมก็ไม่ได้เจอกับนิคมนะครับ นะครับนิคมวงศิรินะครับ แต่เราก็อยู่กับนี่ครับ คู่หูเขาครับธนัทครับ <laughs> พี่ธนัทครับโบกมือทักทายเมื่อกี้แข่งกันเลย ดูดูโชว์ลีลาเขา คู่สุดท้ายเป็นไง ยังยังลูกสุดท้ายครับเดี๋ยวเราชมพี่ธนัทเลยครับ ว่าเป็นไงคู่หูของนิคมวงศิรินะครับ
เหนื่อยไหมครับ
ผมไม่ได้เจอนิคมครับผมเจอธนัทครับตอนเนี้ย เจอในสนาม
ก็เจอทั้งเจอน้องเสร็จแล้วเจอพี่ครับ
ขอขอบคุณครับผม
ครับอันนี้คือเป็นของขวัญวันที่ชนะอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ดูดื่มแล้วสวัสดีครับอ้าวไปไหนแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
<laughs> ต้องเดี๋ยวไปเจอธนัทเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่านิคมอ่ะเขาเป็นเพื่อนกับธนัทไงอ่าเขาเรียกกันธนัทนิคมอะไรเงี้ยอ่าใช่
ใช่ไหมเออ เออเออใช่ไอ้นี่คมธนัทไม่ได้
ก็ได้
ได้
ก็แล้วแต่
เอาเล่นมุกสัตหีบแล้ว
เอ้ย โอเคนะครับก็รอบสองชนะผ่าน
ครับ ครับ
คุณนิคมวงศิรินะครับผม
ผ่านไปแล้ว
ก็เขาเคยมาคอมเมนต์คลิปผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้ดูตรงไหนวะ
ตรงไหนตรงตรงตรงกลาง
ตรงไหนวะ เออตรงไหนตรงไหน เราตรงนี้ไหมโอเค <laughs> มาคอมเมนต์การ topspin ของผมนะครับ โอเค วันนี้อยู่กับพี่เต้นะครับ พี่เต้เพจ
เที่ยวรัสเซีย
เที่ยวรัสเซีย เที่ยวรัสเซีย เป็นตัวแทนของพี่
พี่แฟรงค์
พี่แซงนะครับ
เลิกตีไปแล้ว
ให้มันจริงเถอะ
ให้มันจริงเถอะเดี๋ยวก็กลับมา
โอ โอเคครับผม ขอบคุณ เต้าหู้อะไรวะ
เต้าหู้สีขาวครับ
โอเคเต้าหู้นมสดเอา
เต้าหู้นมสด
เว้ย